มาดูข้อที่ 5 ครับ Windows ในข้อใดพัฒนามาเพื่อใช้กับคอมพิวเตอร์แม่ข่ายครับ ข้อก Windows CE ข้อข Windows NT ข้อค Windows XP และข้องอ Windows Me พี่ฮงจะพามาดูทีละข้อครับ พี่ฮงจะตัดข้อที่ไม่ใช่ให้ก่อนนะครับ ข้อที่ไม่ใช่ข้อแรกก็คือข้อกครับ Windows CE Windows CE เป็นระบบปฏิบัติการสำหรับอุปกรณ์ฝังตัวครับ อุปกรณ์ฝังตัวนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีการใช้งานแล้วนะครับ Windows CE E เนี่ยมาจาก Embedded นะครับ Embedded นะครับ นี่คือ E ข้อคอควายก็ไม่ใช่ครับ Windows XP เป็นระบบปฏิบัติการสำหรับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลครับ ส่วนบุคคลนะครับ Windows Me เหมือนกันครับกับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล Windows Me ออกมาประมาณปี 1999 ครับ มาจาก Millennium นะครับ ที่ถูกต้องก็คือ Windows NT ครับ เป็นระบบปฏิบัติการที่เฉพาะสำหรับคอมพิวเตอร์แม่ข่ายครับ เฉลยของข้อนี้นะครับคือ Windows NT ซึ่งต่อมาเนี่ยจะเรียกว่า Windows Server มาจนถึงปัจจุบันนะครับ มีเวอร์ชัน2018 2020 เรื่อยมาเลยนะครับ หน้าตาของ Windows NT นะครับ พี่ฮงพาดูหน้าตาก่อนนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ สังเกตว่าถ้าใครเคยทันใช้ Windows ก่อน XP นะครับ จะเห็นว่า Windows NT เนี่ยมีหน้าตาที่ดูไม่มีอะไรเลยนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ไม่มีอะไรเลย รวมถึง Windows Server เราก็ดูแล้วหน้าตาโปรแกรมมีแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ คือจะดูโล่งๆโล้นๆนะครับ สาเหตุก็เพราะระบบปฏิบัติการเหล่านี้ครับ จากประสบการณ์ที่พี่ฮงเคยมีโอกาสใช้งานนะครับ เขาจะตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกให้หมดเลย รวมถึงระบบปฏิบัติการเหล่านี้จะทำงานทั่วๆไปแทบไม่ได้นะครับ เช่นใช้ Microsoft Office อะไรเงี้ยไม่ใช้เลยนะครับ เพราะจะเป็นเครื่องที่ติดตั้งเฉพาะซอฟต์แวร์ที่จำเป็นต่อการเป็นแม่ข่ายให้บริการในเครือข่ายเท่านั้นนะครับ Windows NT และต่อมาเขาจะเรียกว่า Windows Server ครับ NT อ่ะที่พี่ฮงแถมอีกนิดนึงครับ NT มาจากคำว่า New Technology นะครับ แค่นั้นเองนะครับ New Technology เทคโนโลยีใหม่นะครับ